สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ MVPautocar ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกคันในแบบที่ไม่เหมือนใคร และวันนี้ขอบอกเลยว่าเรามีของเด็ด ของแรงของจริงมานำเสนอกับตัวแรงจากแดนเบียรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 BMX M4 ถ้าพูดถึงตระกูล M ของ BMX มันคือสัญลักษณ์ของความแรงและความบ้าพลังที่กลั่นออกมาจากวิศวกรรมระดับเทพ และในปีนี้ BMX M4 รุ่นใหม่ได้ถูกอัปเกรดแบบจัดเต็มชนิดที่เรียกได้ว่าท้าชนทุกซูเปอร์คาร์ในคลาสเดียวกันได้แบบไม่เกรงใจใคร เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน BMX M4 ใหม่มาในลุคที่ดุดันขึ้นกว่าเดิมอีกระดับ เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูล้ำขึ้น สะท้อนพลังของเครื่องยนต์แบบที่เห็นแล้วต้องรู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่ซีดานธรรมดา กระจังหน้าไตคู่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ชัดเจน แต่ขยายใหญ่ขึ้นอีกนิดเติมความโหดแบบมีสไตล์ไฟหน้า LED Matrix ที่บางเฉียบพร้อมไฟ DRL ลายใหม่ที่ดูเฉียบเฉี่ยวขึ้นอีกขั้น ด้านหลังรถก็ถูกปรับให้ดูเร้าใจกว่าเดิม กันชนท้ายขยายพร้อมดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์และท่อไอเสียสี่รูแบบ M Sport ที่แค่สตาร์ทก็สะเทือนหูสะเทือนใจเพื่อนบ้านไป 3 ซอย ล้ออัลลอย M ขนาดใหม่ออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่นนี้ มีให้เลือกทั้งลายซิ่งแบบฟอร์จอน้ำหนักเบา แอร์ละลายซ่อนดุที่เน้นความโหดแบบสาย dark ยางก็แน่นอนว่าใช้ยางสปอร์ตสมรรถนะสูงจากโรงงาน ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มให้เสียเวลา เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร BMX M4 2026 ขับเคลื่อนอารมณ์ด้วยความหรูและความโหดผสมกันอย่างลงตัว เบาะนั่งแบบ M Carbon Bucket ปรับไฟฟ้าทุกทิศทางออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระเวลาขับเร็วหรือเข้าโค้งแรงๆได้แบบไม่มีหลุดพวงมาลัย M แบบใหม่มีปุ่ม M โหมด 2 ปุ่มสำหรับเรียกโหมดขับขี่ที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า แถมยังมี Paddle Shift ที่ตอบสนองได้ในเสี้ยววินาที จอแสดงผลคอกพิทดิจิตอลขนาดใหญ่แบบโค้งที่เชื่อมต่อกับจอกลางอินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ซึ่งแน่นอนว่าใช้ระบบ iDrive Generation ใหม่ล่าสุดลื่นไหลไม่มีสะดุดรองรับทุกอย่าง ตั้งแต่ Apple CarPlay Android Auto ไปจนถึงแผนที่แบบ 3 มิติและระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย พูดได้เลยว่าฉลาดกว่าผู้ช่วยในออฟฟิศบางคนเสียอีก ระบบเสียงภายในรถมากับชุดลำโพงจาก Harman Kardon Surround Sound หรือจะอัปเกรดเป็น Bowers and Wilkins ก็ได้ตามใจคนหูทองเสียงที่ออกมาคือเหมือนฟังคอนเสิร์ตอยู่กลางห้องโดยสารเลยทีเดียว เครื่องยนต์ของ BMX M4 ใหม่ยังคงไว้ซึ่ง DNA ดั้งเดิมแต่ปรับจูนให้แรงขึ้นอีกระดับ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบเรียงทวินเทอร์โบที่สามารถเค้นพลังได้เหนือความคาดหมาย มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้แบบเนียนกริบและเร็วสุดๆ และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่สามารถถ่ายกำลังไปยังล้อหลังเพื่อความสนุกในการดริฟต์ได้ตามใจชอบ ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension ปรับได้ตามโหมดการขับขี่ตั้งแต่โหมด Comfort ที่นุ่มนวลเหมือนนั่งเรือยอชต์กลางทะเล ไปจนถึงโหมด Sport Plus ที่แข็งตึงเหมือนลงสนามแข่งจริง ระบบเบรก M Carbon Ceramic ก็มีให้เลือกสำหรับสายเบรกโหดซึ่งน้ำหนักเบากว่าและทนความร้อนได้ดีกว่าแบบธรรมดาเยอะมาก ระบบความปลอดภัยก็ใส่มาแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันไปจนถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ 3 มิติแถมยังมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง M Drift Analyzer ที่วัดมุมดริฟต์ระยะเวลาและคะแนนให้เราดูทีหลังได้ด้วย เอาไว้อวดเพื่อนในกลุ่มว่าเราดริฟต์เทพแค่ไหน ถ้าพูดถึงการใช้งานในชีวิตประจำวัน BMX M4 ก็ยังถือว่าไม่ทิ้งความเป็นซีดานใช้งานได้จริง พื้นที่ด้านหลังยังนั่งได้สบาย พับเบาะได้ปริมาตรสัมภาระเยอะพอสมควรจะขับไปทำงานขับไปเดท หรือพาครอบครัวไปเที่ยวก็ยังไหวแม้จะเป็นรถสายซิ่งก็ตาม ระบบเชื่อมต่อภายในรถก็ถือว่าอัจฉริยะสุดๆ มีการอัปเดต OTA แบบไร้สายสามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปมือถือได้ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหรือปลดล็อกรถ สั่งให้สตาร์ทล่วงหน้าหรือดูข้อมูลสถานะของรถแบบเรียลไทม์ สำหรับคนที่สนใจแต่งเพิ่มทาง BMX ก็มีแพ็กเกจ M Performance Part ให้เลือกใส่แบบจบครบไม่ต้องไปหาข้างนอก ตั้งแต่สเกิร์ตรอบคันคาร์บอนไฟเบอร์ เบรกแบบ track spec ปีกหลังแบบ GT Wing และล้อพิเศษที่ใช้เฉพาะสนามแข่งเท่านั้น ทีนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเรามาสรุปกันว่า BMX M4 ปี 2026 เหมาะกับใครและคุ้มไหมที่จะเป็นเจ้าของ ถ้าคุณคือคนที่ชอบรถแรงขับสนุกเทคโนโลยีล้ำดีไซน์เร้าใจ แต่ก็ยังอยากได้ความสะดวกสบายและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน M4 คันนี้คือคำตอบที่ลงตัวมากไม่แรงเกินไปเหมือน M5 แต่ก็ไม่เบาเกินไปให้รู้สึกธรรมดา ที่สำคัญคือความสมดุลระหว่างพลังและความหรูที่หาไม่ได้จากแบรนด์อื่น แต่ถ้าคุณเป็นสายรักความเรียบเงียบ หรือขับรถเพื่อความสบายใจอย่างเดียว M4 อาจจะแรงเกินความจำเป็น เพราะขนาดเราขับแค่ขำๆยังรู้สึกได้ถึงพลังที่มันซ่อนอยู่ตลอดเวลา มันเร้าใจจนบางทีทำให้ติดใจง่ายมาก สุดท้ายนี้ MV Porto Car ขอฝากไว้ว่าไม่ว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อการได้สัมผัสและรู้จักรถดีๆแบบนี้ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนรักรถ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่แรงๆ ที่เราจะเอามาฝากกันอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า MV Porto Car ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ